สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำบะหมี่เซี่ยงไฮ้นะครับ ไก่ใส่ผักบุ้งนะครับ อันนี้ก็วัตถุผสมที่จะทำนะครับ อันนี้นะครับไก่นะครับ 450 กรัมนะครับ อันนี้ผักนะครับ ครึ่งโลนะครับ นี่ข้าวซอยนะครับ 40 กรัมนะครับ หอมใหญ่นะครับ พริกนะครับ 10 เม็ดนะครับ กระเทียมนะครับ 6 ชิ้นนะครับ น้ำปลานะครับ 1 ช้อนนะครับ แล้วก็ซอสปรุงอาหารนะครับ 3 ช้อนนะครับ แล้วก็ซอสอาหารนะครับ 3 ช้อนนะครับ แล้วก็ 1 ช้อนนะครับ น้ำตาลนะครับ อย่างแรกนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ พอเดือดแล้วมาใส่นะครับ พริกกับที่ตำไว้นะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาผัดนะครับ เริ่มสุก เราก็มาใส่ไก่นะครับ ทำให้ไก่สุกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่หอมใหญ่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ผักบุ้งนะครับ ผัดไปนะครับ เสร็จแล้วมาใส่ซอสหอยนางรมนะครับ เสร็จแล้วมาใส่ซอสปรุงอาหารนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำตาลนะครับ เสร็จแล้วผัดไปนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ พอสุกแล้ว แล้วก็มาใส่ข้าวซอยนะครับ บะหมี่นะครับ นะครับ ผัดไปนะครับ นี่ก็สุกแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ บะหมี่เซี่ยงไฮ้นะครับ ใส่ไก่ ผักบุ้งนะครับ โอเค ถ้าชอบก็ทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆครับ